สวัสดีครับ เรามาทานอาหารเช้าด้วยกัน นานๆ ทีจะได้กินนะครับ ข้าวต้ม ไม่ใช่ข้าวต้มสิ ข้าวคลุกปลากระป๋อง แล้วก็ไข่ดาว ไอ้ไข่ต้มนะครับ อร่อยนะครับ กับข้าวแสนอร่อย บางคนที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ควรจะคิดถึงปลากระป๋องครับ ปลากระป๋องที่ว่ายำปลากระป๋องครับ ใส่หอม ใส่กระเทียม แล้วก็บีบมะนาว แล้วก็ไข่ต้ม พร้อมกับซอสฟิชนะครับ ซอสฟิชตัวนี้นะครับ คืออะไรครับ น้ำปลานะ คนที่ว่าห่างหายจากน้ำปลา ไม่ได้กินนานแล้วนะครับ คงจะคิดถึงปลากระป๋อง ไข่ต้ม และก็น้ำปลานะครับ นี่ครับ เอาแบบคำโตๆ เลยครับ เนี่ย อร่อยมากครับ นะครับ ก็ว่างๆ ก็กลับมากินปลากระป๋องกับไข่ต้มน้ำปลาแสนอร่อยครับ สวัสดีครับ